มีอะไรฮะ
แต่เปิดเข้าไปค่ะคุณผู้ชมคะต้องสะดุ้งโหยงกันเลยนะคะเจ้าของห้องพักเดี๋ยวไปดูห้องแรกก่อนเลยดีกว่านะคะห้องแรกเปิดเข้าไปสภาพเป็นจังซี่ละค่ะ โอ้ย ซกมกสุดๆนี่เขาโพสต์นะคะดิฉันไม่ได้พูดเองนะ
ซกมกเลยอะ
ซกมกเลยนะคะ
ว้าวโอ้โห
ซกมกสกปรกมากเป็นไปได้ยังไง
อยู่ยังไง
สถานที่ก็คือพิกัดปทุมธานีค่ะ
โอ้ยดูเตียงนอนท่านผู้ชมครับดูเตียงนอนครับ
ค่ะ เอาอะไรเข้าห้องไปบ้างคะเนี่ย
ที่หลับที่นอนนี่เจ้าของห้องเช่าเป็นคนจัดการไว้ใช่ไหม
<laughs>
แล้วดูฮะห้องน้ำห้องท่าครับชักโครก
ห้องนี้เป็นของผู้ชายเช่านะคะ
ผู้ชายเหรอ
ห้องแรกผู้ชายเช่าคือไม่ได้แค่เอาของขยะมารกเท่านั้นนะคะยังค้างค่าไฟอีกและค่าน้ำด้วย ค่าไฟเนี่ย 14,000 ค่าน้ำ800 อันนี้ตามโพสต์นะคะ
ครับ
อ่ะไม่พอค่ะไปห้องที่สองนะคะ
อ๋อนี่สองห้อง
มีสองห้องนี่ห้องที่สองค่ะ
อันนี้ห้องใคร
เป็นสุภาพสตรีเป็นคนเช่า
โอ้โห
สภาพ
นั่นอะไรอะถั่วลิสงเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยตาย
สภาพโอ้โห ดูสิคะ ที่นี่ ห้องนี้จะมีกระบะทราย
เลี้ยงแมวแน่นอน
มีกระบะทราย
กระบะทรายน่าจะเลี้ยงแมวด้วย
ใช่ค่ะ
หรือเปล่า
แล้วในโอ้โหในตู้เย็นก็แบบว่าเขอะขะ
หรือว่าเลี้ยงไส้เดือน
แมวค่ะพี่แมว
แมวเหรอฮะ
มีกระบะทรายแมวนะคะแต่ค้างค่าไฟไม่เยอะเหมือนห้องแรกนะคะ
โอ้ ครับ
ไม่เยอะเท่าห้องแรกว่างั้นนะสองห้องนี้ค่ะเจ้าของโพสต์ลงไปค่ะโอ้โหประมาณสัก10 กว่าภาพ
ครับ
ทุกคนบอกว่าโอ้โหเห็นใจเหลือเกินสงสารจังเลยทำไมต้องมาเจอคนสกปรกซกมกขนาดนี้
อุ้ยตายแล้วดูที่หลับที่นอนฮะถูกตะกุยอันนี้สงสัยแมวตะกุย
ค่ะ อันนี้กระบะทรายแมวเนาะ
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วไม่เป็นโรคเป็นภัยเหรอขี้มงขี้แมวก็เต็มทรายไปหมดเลยไม่เก็บเลยอ่ะ
นอนลงไปได้ยังไงใช่ไหมคำถาม
นั่นน่ะสิ ใช่
นะครับแต่ว่า ทางคนทำธุรกิจห้องเช่าเนี่ย ผมว่าเรื่องอย่างเงี้ยปวดหัวนะ บางมีเกือบจะทุกแห่งเลยนะ
มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงหรอก
เพียงแต่ว่าบางเรื่องเอามานำเสนอ บางเรื่องก็ไม่ได้นำเสนอนะครับ เหลือเชื่อนะ
ค่ะ เหลือเชื่อค่ะ
นี่ไม่รู้ว่าจะต้องเสียเงินค่าซ่อมอีกเท่าไหร่นะฮะ แล้วคุ้มไหม <laughs> ครับ
<laughs>
บางคนนะชอบคิดว่า
ค่ะ
เอ้ยมีเงินเนี่ยเอาไปทำห้องเช่าดีกว่า
สร้างคอนโด ห้องเช่า
ใช่ไหมเอาไปทำห้องเช่าดีกว่า
ใช่ อพาร์ตเมนต์
ลงทุนเป็นล้านนะ แล้วมาเก็บเดือนละ 3,000 3,000
เมื่อไหร่ได้เงินล้านคืนอ่ะ
กว่าเมื่อไหร่ได้เงินล้านคืนอันที่หนึ่งอันที่สองคนเช่าทำแบบสภาพแบบนี้หรือบางทีตอกตะปูเต็มไปหมดเลย
<laughs>
นะฮะ
เจาะเต็มไปหมด
ผนังแตก กระจัดกระจาย ไปเสร็จแล้วก็ต้องไปซ่อม
คือเงินประกันยังไม่พอซ่อมเลยอ่ะนะคะ
อะไรทำนองนั้นนะครับเป็นความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
คิดดีๆ